อันละพัน 2,000
ธรรมชาติ
แม่นอยู่ธรรมชาติคักอยู่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา
สองมือแล้วนี่สองสามมือยังงามสุด
ก็ยังบ่เหี่ยวปานใดเนาะยังงามอยู่
เพราะว่าผักบ่ได้ใส่ยาเด้ ถ้าผักใส่ยาบ่มันก็สิ
นี่งามเลย
ของขาวมันก็สิเหี่ยวไว
โดย
งาม
ก็คือพวกเฮ็ดอันกระตันนี่นะแม่ อันเซน้ำบ่แม่
เออใส่น้ำ
ซื้อมาเป็นถุงแล้วก็เซน้ำ
ซื้อมาเป็นถุงใส่น้ำเอาลูก
อ๋อ
บ่ได้ใส่เครื่องแกง
โดย
เดี๋ยวซีมันก็สิดีกว่าเนาะ ถ้าปกติถ้าซื้อนี่
โอ้สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาว วาสหนา Channel ตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็ได้มาแวะหาแม่ขันเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าอยู่ในตลาดที่ว่าแม่ขึ้นขายเครื่องขายของนะเนาะที่ขายเครื่องแกงว่าซั่นว่าเนาะสาววาสนาก็อยากรู้อยากเห็นว่า แม่ขึ้นขายอย่างแน่เนาะมีอย่างแน่ที่แม่ขึ้นขายเนาะก็เลยอยากให้ FC สาววาสนาได้เบิ่งได้ชมนำแน่เนาะว่าแม่ขันชีวิตประจำบ้านแม่ขันขายแบบใดหรือว่าขายอยู่จังใดเนาะห้านแบบใดเฮาก็เลย พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นสาววาสนาก็ขอกำลังแรงใจกันเนาะกดได้กดแชร์กดติดตามให้สาววาสนาก็ขอขอบคุณขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาคลิปสาววาสนาพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณที่ทุกคอมเมนต์ทุกกดได้กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเบิดผู้คนให้ได้เนาะ ว่าสาววาสนาก็สิพาเข้าไปหาทางแม่คันกันได้ว่าแม่คันสิอยู่แล้วบ่หรือว่าเลิกเมื่อแล้วบ่จังไดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตลาดสวยสวยเติบแล้วเนาะประมาณ10 โมงตอนนี้เนาะก็บ่เช้าปานใดเด้อ ก็เลยอยากคนอยาก เบิดในแล้วเนาะ โดยป้าเขาไปทักทายแม่ได้มาหาทางแม่ขันเนาะสบายดีแม่สบายดีเนาะ
โดยทักทายสบายดีลูกโดย
ก็ขายเครื่องเนาะ
อิหยังก็ เฮ็ดหูหนูแน่
โดย
มีอย่างเครื่องขายมี
หมักอื้อแน่
เครื่องแกงบ่แม่ตัวนี้นะ
แม่นเครื่องแกง
ขายชุดแนวใด
แกงสุด5,000 กีบบ่ได้หลายลูกขายกัน
มีแต่อันเราคืออันเท่าใดก็คันเป็นเงินบาทเท่าใดก็แต่ว่า
คือหนึ่ง เป็นเงินบาทก็
เป็นเงินบาทกับประมาณ
5 บาทบ่
10 บาท
10 บาท
10 บาท
โต๊ะละ10 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้เนาะ
แม่นเลยเนาะ
10 บาท
แม่น
10 บาทแม่นเลย10 บาท
เพราะว่า20 บาทมันก็ประมาณนั่นเนาะ 10,000
10,000 10 บาทแม่นแหละแม่นแหละ
เพิ่นก็ขายมะนาวก็10ไรแม่
10,000ก็20 บาท
20 บาทเนาะมีจักลูกหลายด้วยเนาะสมัย
โอ้ลามไปเบิดหกลูกเจ็ดลูก
เจ็ดลูก
ปลาแดกได้สะแม่
แรกถุง10
ถุง 10
ปลาแดก
ซ้ำ 20 บาทเท่านั้น
นะ มีราคาได้ไหนแน่มีราคาเดียว
ซ้ำ 20 บาทเท่านั้นลูก
นี่แหละนี่
ปลาแดกปิ่นโต
20 บาท
แต่ว่า
ถุงน้อยก็มีเนาะ
น้อยก็มี
แม่น
ถุงใหญ่ก็มี เป็นเฮ็ดหลาย
ปลาแดกนี่
40 บาททำนะ40
ราคา
หอมๆตุ๊กๆเลยอู้
บาท เออ
คือว่าลายได้สวัสดิ์เลย
หลายเนาะ
10,000เลยปกติเขาจะซื้อประมาณเถิกนี่แหละ
บ่อันนี้อัน40 บาทได้ค่ะเสมอ
เอา40 บาท20,000
20,000
อ๋อ อ๋อ
บ่ได้มีปลาแดกแบบเป็นโตบ่แม่
นี่อันนี้10 บ่แม่นี่
ต่ำแรกแกง
อันนี้ได้จ้ะ
5,000นะ
โอ้หาพันเพียงขายได้หาพัน
5,000ก็มี
<laughs> ยังมีหาพันอยู่เลย
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นก็ขายอยู่นะ มาให้พ่อแม่พี่น้อง FC สาววาสนาได้เบิ่งวิถีชีวิตว่า
แม่น
แม่ขันขึ้นขายจริงเนาะอยู่ตลาดนี่เนาะ มาอุดหนุนได้ ตลาดห้วยไร่ว่าเสมอ
แม่แม่นตลาดโพธิ์อะไร
มาอุดหนุนขึ้นได้เลยอยู่แถวนี้แหละเนาะ
โอเค ก็สิสบายดีเด้อเนาะ
นี่ก็เมค่านี่ก็เนาะนี่ก็
แม่นมีแต่แม่ค้าชาวขายเบิด
ขายแบบเดียว
ก็สิเมื่อบ่ได้แล้วเนาะ ไปสิ
แม่ คิงนี่ขายแนวใดคิงนี่ค่ะ
โลเป็นโลลูกโล15โล15,000
แม่ก็ซื้อมาขายเองบ่คือจังได
ซื้อมาขายซื้อน้ำเพลิน ซื้อน้ำเพลินเพิ่นมาส่งให้
โล 15
อืม
มีแต่ทุกอย่างมันมีแต่ว่าซื้อมาขายต่อแบบนี้ว่าแม่
แมนแมน
บ่จักอัน
พักแม่เบิดแล้วพักเก็บน้ำกลางบ้านเบิดแล้ว
ก็เลยซื้อเอา
ผักอึมาอึอันนี้แม่เบิดได้
แม่น แมน พักตัวเองเก็บน้ำหลังบ้านเบิดแล้ว
อย่านางนี่ขายแนวได้แม่
โอ้ยมัด2,000บ่ได้แพง2,000กีบบ้านเฮาก็เท่าใด1 บาทบ่
แม่นประมาณ1 บาท1
บ่แพง
บาท
เวลาแม่มานี่แม่คือเอามาเบิดน่ะเอาไว้นี่บ่คือจังได
แม่นเอาไว้นี่เอาไว้น้ำโม
อ๋อมีบ่องเก็บบ่
แม่นมีหมองเก็บไว้
แล้วมีชวนนั้นเนี่ยจะสิเอามือนำพร้อมเลย
มีแต่พักเลยเอามาใส่ตู้ไว้ยันมันเหี่ยวก็เท่านั้นแหละกลายหันกระเป๋าให้พี่
ยังของเสีย สมมุติว่ายามในนางก็ใช่แม่โอ้เบิดงี้ไว้นะ
น้ำยานางเอาเบิดกระปะพี่มาแช่แข็งไว้แช่เย็นไว้
อืมบ่เป็นหยังเนาะ
อ๋อ นี่เองบ่คือจังไดแม่
ปั่นเอง
ปั่นแล้วก็มาสิเนาะทงเท่าไรน้ำในนาง
ของบ่แพงนะลูกทงก็5,000มันถือเป็นเงินบาทก็10 บาทเนาะ
บ่ต้องงี้ยาก
แม่นเลย
10 บาทสองถุง
น้ำยานางสดสด
<laughs>
น้ำสะอาด
แต่ว่าอยากแกงแบบอยากแกงบ่ต้องอันนั้นเนาะบ่ต้องอัน
น้ำสะอาด เข้มข้น
ยี่อีหยังเนาะแม่
บ่ต้องงี้แม่ขึ้นปั่นให้เรียบร้อยเนาะกรองออกมา
แม่นแม่นแกงโลดโดย โดย
ถ้างี้กะนั่น บางนาวนี่สมมติว่า5,000ก็ขายบ่แม่
ขายได้สามลูก5,000
โอ้สามลูกแบบนี้ 5,000
อ๋อช่วงนี้มันแพงบักนาวค่ะเนาะ
แม่น
ก็คือยามหน้ายามหยังเกาะช่วง
แม่น
ยามหยังเกาะสวัสดิ์เที่ยวของบักนาวหลายๆนะ
ยามดำนาเนาะยามผลเนาะแม่เนาะ
โอ้
แม่นยามดำนามันก็ถึกแน่
ก็ถืออยู่ถ้ายามแดงน่ะบางนาวสิแพง
แม่น
อืม
พักเงี้ย
อยู่ในหุ่นคือว่าเขาเจ้าอยากขายแล้วบ่หมดแล้วบ่คือเห็นไผ
เบิดแล้วคนอยากฟันนี้คนอยากเลิกแล้ว ตลาดน้อย
แม่นแล้วแม่น
แบบ
อัน10 โมง 11 โมงเบิดคนแล้ว
ปกติแม่ตื่นมาจากโมงมาขายอยู่นี่จากโมง
6 โมงครึ่ง
อ๋อ
ตอนเช้าคนหลายอยู่ตอนเช้าตอนนี้คนเบิดแล้ว
โดยแบบคือ6 โมงเช้านี่ต้องได้มาฮอดตลาดบ่
แมน แมน
อืม
ผู้เพิ่นมาแต่เช้าก็6 โมงโมง6 โมงเนี่ยแหละเพิ่
โดยโดย
อ๋อ
นก็เปิดตลาดแล้ว
โดยโดย
แบบ
ช่วงนี้คนจะเบิดแล้วช่วงนี้
มาทำอาหารเช้าตอนเช้าเนาะช่วงนี้คนก็เริ่มสิไปตลาดแดงได้บัดนี้
แมน แมนแมน
อืม
คนเริ่มไปตลาดแรงตลาดน้อยเป็นตลาดอาหาร
เพราะว่า
บ้านนอก
โดยโดย
อ๋อ
เพิ่นมาขายเมื่อแล้วเด้ตลาดอันฮุนไดรถไถกับเมื่อแล้วทีนี้
โดย เอาก็เลยแบบว่า
จะมาแต่เช้า
แวะมาหาแม่คันมาก่อนเนาะ
โรย
ว่าเพิ่นขายอยู่แถวใดมาหาเลาะเบิ่ง <laughs> แม่นแม่น
หาดอกมันก็ได้เจออยู่นี่พอดีเนาะ
เออ
เพราะอีกอย่างก็บ่เห็นลายมือหั้นนะ
แม่นนะบ่ได้มาอัปเดตให้
เออ
FC เบิ่งเนาะ
เออ
มื้ออื่นนี่ก็ซื้อเขาเจ้าคือกัน
ซื้อโล5,000มาซื้อเพิ่นมาใส่เค้รื่องแกง
โอ
อ๋อแม่คือมาก
ลูกน้อยลูกบ่ใหญ่
ลูกคือลูกน้อยแบบนี้เนาะ
ลูกน้อยลูกบ่ใหญ่
ลูกบ่ค่อยงามเนาะแม่เนาะ
พันเออบ่ค่อยงามอีเล่เป็ดป้าแต่ว่าสีงามนะ
โอ้แม่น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 งามสีงาม
สีงาม
สีโอเคเนาะ
บ่ได้ใส่เครื่องแกง
มีแต่ปาดมือละหมากสองหมากบ่แม่
แม่น
บ่ปาดเบิดเนาะ
แกงโดย
สิปาดหลายบ่สิมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
โดย
แม่
ถ้าบ่ได้ขาย2-3มื้อนี่ก็เน่าได้นี่เนาะแม่เนาะ
แม่แม่สิเบิดเลยเด้ใน2 โลเด้แม่เอา2 โลตลาดน้อยเด้
ปกติก็ขายหลายเจ้าอยู่แบบนี้เนาะแต่ว่าก็ยังได้ขายอยู่
แม่นขายหลายเจ้า ขายหลายเจ้า
โดย แต่แม่น่ะกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้วข้าวเช้าจังหน่อยมึงกินง่ายได้
อ๋อ
กินง่ายนะแม่เด้อวันนี้เด้อ
แม่ขันเพิ่นก็ชวนมากินน้ำเพิ่นเนาะ
ว่าจะมีไปเนาะ
เลยสิเมื่อ
เช้าแล้ว
กินน้ำเพิ่นอยู่กินสีมือเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ จักแม่ขันสิเฮ็ดจังได๋ให้กินมื้อนี้ตำมะฮุ่งบ่แม่
ตำมะฮุ่งแล้วตำมะฮุ่ง
ซื้อบ่มะฮุ่งนะแม่
ซื้อแล้วสิซื้ออันเพิ่นแล้วนี่ เพิ่นให้ก็เพิ่นให้แล้วล่ะ
<laughs>
เอาให้แล้วล่ะ
เต็มทางเลย
เต็มทางลูก
ทางเท่าไหร่ก็แม่ถามมาอีกก่อน
350,000
อ๋อทางนี่350,000เป็นเงินนั่นบาทก็ประมาณ500กว่าบาท500ประมาณ500อัน
กลัว
40 540 บาทเนาะแม่เงินไทย
350,000
แม่นอยู่540 บาท
ผักสะแงงก็แม่ซื้อเป็นโลเลย
โลเลย อันนี้แม่ขาย5,000 5,000มันก็ถือ10 บาทเนาะ
แม่โลเท่าไหร่ขายซื้อเป็นโลนะ
20,000
อ๋อดู20,000
พอได้เล่มเล็กน้อยอะไรลูก
ก็ว่าโลหนึงก็มันก็เบาเนาะมันก็แยงเนาะเสมย
มือนั้น
มันก็สิได้อยู่
เบิ่งสิคอหยาดดูแม่เด้อจากเบิ่งผักสะแงงเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้เราเป็นผักสะแงงสวัสดิ์จะพูดว่ามื้อที่เฮาไปอัน ปาดยังปาดหัวค่ำบ่
โดย
สูง
แล้วที่นี่
ยังสูงหัวค่ำ
แม่
บ่แม่นผักขะแยง
ขีด
บ้านนั่นแหละเขาเจ้าเอามาขายบ้านนั่นแหละ
ลูกเลยขีดผักสะแงงเนาะก็โดดลงเอาผักแห้ง ดมมาดูดมสุดบ่แม่น
แล้วบ่แม่นเนาะ
มันคือกันได้แม่มันแต่บ่แม่นผักขะแยง
เอาก็เลยแบบอายเจ้าของแม่ก็หัวกันถึงกับวันนี้
แต่ใบกะเพราบ่ได้เอามาขายบ่แม่
บ่
บ่เพิ่นมีแต่ขายเครื่องแกงเลยเด้
ขายเครื่องแกง
บ่ได้ขายแต่แบบว่า
พวก
ใบกะเพรา
ใบกะเพราเนาะอันนี้ก็เครื่องแกงใส่ผักอีตูลาวเขาเนาะ
ตู้อันนี้เราเจออะไรได้ของตู้ลาว
ขายเป็นหมัดๆเท่าไหร่ใช่ไหมคือใหญ่เนี่ย
เพิ่นมาฝาก
อ๋อเขาจะมาฝาก
กับผักบ่ได้แพงเนาะแม่เนาะผักอันละพันสองพัน
แม่นอยู่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา
สองมื้อแล้วนี่
ก็ยังบ่เหี่ยวปานใดเนาะยังงามอยู่
เพราะว่าผักบ่ได้ใส่ยาเด้ ถ้าผักใส่ยาบ่มันก็ดี ขาวมันก็สิเหี่ยวไว้
ก็คือพวกเฮ็ดอันกระตั้นนี่นะแม่ อันเซน้ำบ่แม่ซื้อมาเป็นถุงแล้วก็เซน้ำ
มาเป็นถุงใส่น้ำเอาลูก
อ๋อ
บ่ได้ใส่เครื่องแกง
โดย
กระเทียมมันสิดีกว่าเนาะ ปกติเฮาซื้อนี่เฮาซื้อเด้อค่ะ ปกติเขาขายอันต่อหนึ่งนี่ 10,000 บ่ได้
ต่อ 10,000 ต่อ 20 บาท
5,000
แสดงว่าอยู่แถวนี่อัน
ถือกลัว
พอกินอยู่ถือกลัวเนาะ
แม่นแม่น
ตลาดแรง 10,000 เลยเขาจะขาย
อ๋อ
แม่นแม่น
พวกแม่ขายมีแต่ 5,000 ทางนี้
บ่ได้สั่งมาซื้อเนาะบ่เคยมา มาเป็นครั้งแรก
เขาเจ้าหมักมาซื้อตอนเช้า
เพราะว่า ก็สิเข้ามาหาทางแม่เลยเพราะว่าสาวาสเพิ่นอยากเห็นเด้
อยากเห็นเด้ว่าแม่ขายอะไร
สาวาสเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อแล้วทางอัน
<laughs> บ่เคยมา
ขอบมขอบใจหลายมาลิดน้ำแม่ก็ดี
ลูกก็เลยว่าเคยมาแล้ว
โดย
ก็เลยว่าพาเขามาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดวะ
เป็นอะไรเนาะ เลยเห็นนั่นก็ได้ถ่ายทำอัปเดตให้ FC เบิ่งเลยซาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ว่าแม่อยู่วิถีชีวิตแต่ละมื้อแม่เฮ็ดหยังแน่ขายเครื่องแบบใดจะได้แบบ FC จะได้ว่าเออแม่ก็ขายจริงเนาะ
แม่น
ก็เห็นแต่ถ่ายอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้นะแม่บ่ได้เห็นบ่แม่ขายเครื่องแบบนี้นะ
แม่น
โดยโดยโดย
แม่ก็ขายแบบนี้แหละ
ก็เลยแล้วก็มาขายแบบนี้แหละ
โดย <laughs> แต่ละมื้อก็เป็นสิแหละ
พอได้ซื้อกินลูกเอ้ย
แม่น เนาะ
แม่
ถือว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
โดยโดย
บ่จักทางคุณ
จักหน้อยเครื่องกับเมื่อได้นี่คนเบิดแต่เนาะ
เออคนเบิดละเด้เดี๋ยวได้เตรียมแล้ว
เก็บเครื่องเก็บของกับเมื่อบัด
เบิดละ
แม่นแม่น ก็คือทางเฮาก็สิบ่รบกวนทางแม่เพิ่นได้สวัสดิ์เนาะ
โดยให้แม่ขึ้น
ทางเฮาก็ให้แม่เพิ่นขายเครื่องต่อไป
ขายเครื่องต่อสักหน่อยกันเนาะเดี๋ยวก็ได้กลับกัน
แม่นแม่นขายเครื่องขายครัวแบบนี้เฮาก็สิได้เมื่อบัดนี้
โดย
โดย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 ให้แม่ขายดีๆเด้อเนาะ
ให้ขายดีๆเนาะ ให้ลูกค้ารายโดย
ขอบมขอบใจเลยลูก
โดยโดย
สุขภาพแข็งแรงบ่สุขทุกคนเด้อมาหาแม่กะ
โดย โดยโดยอ่ะสบายดี
โดย สบายดีแม่
โดยโดยโดยสบายดีสบายดี
โดย
โดย
โดยเนาะกระทางสาวาสนาก็ได้มาเลาะตลาด น้อยแล้วเนาะกระทั่งได้มาหาทางแม่ขันขึ้นเนาะขึ้นก็ขายเครื่องแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วตอนนี้ก็สวยเพนแล้วก็คนเลิกเมื่อได้แล้วเนาะ ก็เลยบ่เคยมาจักเทื่อแน่ก็เลยมาเลาะให้ FC เบิ่งเลยเนาะว่ามีอย่างแน่อยู่วันตลาดอันนี้เนาะ ก็แม่ขันกันก็ขายเครื่องแกงเนาะแกงหน่อไม้ มีปลาเล็กมีแม่หยังแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลาเล็กคือปลาล่าอะไรเนาะ สาวาสนาก็ขอจบคลิปสะก่อนเนาะบัดนี้เนาะได้เดินทางกลับบ้านสะก่อนเนาะ ก็สิขอตัวไว้จำนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC สาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสนามาโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ฮักแพงหั่นแหละเนาะทุกคอมเมนต์ถามว่าก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกกดได้กดแชร์เนาะโดยสิได้ลำลาไว้จำนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ